สวัสดีค่ะครูศิรีนักขายนักสร้างแรงบันดาลใจมีหนึ่งเรื่องนะคะที่หลายๆคนมีความสงสัยว่าฉันหวังดีกับพี่น้องฉันหวังดีกับเธอฉันหวังดีกับเพื่อน แต่ทำไมไม่เชื่อ ทำไมไม่ยอมเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนมีชีวิตที่ดีเราจะได้แบบว่าเอออยู่มีความสุขนะคะ การที่เราไปปรารถนาดีให้ผู้อื่นเขาอยู่ดีมีความสุขแล้วเราไปแนะนำ ข้อคิดหรือว่าวิธีการต่างๆนานาให้เขานะคะ แต่ ครูบอกเลยนะคะว่า เขาจะหาเหตุผลต่างๆนานามาโต้แย้ง ไม่เชื่อในความคิด ของเรานะคะเพราะ ทุกคน มีกรรม เป็นของตัวเอง ว่าไหม